ลัคนาราศีกรกฎ 8 เดือนนี้เงินเข้าตลอดรวยทรัพย์รับเงินก้อนโตประจำปี 2567 จะเป็นช่วงเวลาไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกท่านและชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ EP นี้อาจารย์จะมาเปิดดวงการเงินปี 2567 ทั้งปีเลยนะครับของชาวกรกฎครับมาดูกันเลยว่าช่วงเวลาไหนจะได้เงินได้จากอะไรช่วงเวลาไหนจะต้องจ่ายเงินจะได้ระมัดระวังจะได้รอดก่อนนะครับตรงนี้และที่สำคัญเราต้องมาทำความรู้จักกับดาวการเงินกันก่อนครับของชาวลัคนาราศีกรกฎครับตามภาพเลยครับเทวดาพระอาทิตย์ครับโอ้โหดูดีมีสง่าราศียืนดูเท่มากเลยนะครับดูพระเอกสุดๆเพราะฉะนั้น ดาวการเงินเราถ้าจะทำให้เราได้เงินก็ต้องทำตัวให้ชัดเจนมีชื่อเสียงดูดีดูมีสง่าราศีถูกต้องเป๊ะตรงไปตรงมาเป๊ะเพราะอะไรก็ดาวอาทิตย์โคจรขึ้นทุกวันตกทุกวันนะครับไม่มีพักมนเสิร์ตไม่มีเดินถอยหลังวิปริตเลยเฉลี่ย30วันต่อราศีเพราะนั้นทำอะไรก็ให้ว่องไวรวดเร็วก็จะยิ่งได้เงินเยอะนะครับตรงนี้เห็นไหมเมื่อเรารู้ตามนี้แล้วไปเริ่มช่วงเวลากันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ15มกราคมครับถึง13กุมภาพันธ์ปี2567ครับกลางเดือนมกราเงินมาแล้วได้จากอะไรครับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนลูกค้าแฟนสายเปย์ก็ได้เพราะดาว การเงินเราดาวที่ไปอยู่ในเรือนปัตตานิคนรักไงแฟนมาเปย์แฟนพูดจาเจรจาดีๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับยอมทำเลยดูดี2ดาวอาทิตย์ก็คืออยู่ตรงหน้าเราแล้วเห็นไหมถ้าอยู่ตามภาพเนี่ยก็คืออยู่ตรงหน้าก็คว้าได้ก็คว้ายิ่งขยันยิ่งดียิ่งลุยมีช่องมีทางมีลู่ทางไปนะครับได้หมดนะแต่ดาวอาทิตย์อยู่บ้านดาวเสาร์ถ้ามันต้อง ไปสัมพันธ์กับของเก่า มรดกหรือที่ไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะทำได้หมดเลยนะครับหรือจะช้าหน่อยต้องอึกถึกทนก็ต้องทำนะครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีครับจะได้เงินได้ทองเห็นไหมกลางเดือนมกราเงินก็มาแล้วนะเพราะนั้นหลังปีใหม่รีบกลับมาทำงานกลับมาลุยนะครับเพราะการเงินเรารออยู่แล้วว่าจะได้นั่นเองนะครับ และหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์ถึงวันที่14มีนาคมปี67อันนี้ต้องบอกหน่อยนะครับว่าดาวการเงินไปสถิตในเรือนมรณะได้ตำแหน่งเป็นปปุปปะเกษตรเพราะฉะนั้นก็แปลว่าจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นก็มีสิทธิ์จะเป็นรอบบินที่ต้องจ่ายพอดีอะไรที่ควรจ่ายก็จ่ายไปเลยนะอะไรที่ไม่ควรเช่นให้เพื่อนยืมเงินไปลงทุนอะไรหวังรวยทางลัดอะไรแบบนี้ไม่แนะนำนะครับหรือจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โผล่เข้ามาเราก็อย่าไปเชื่ออะไรในช่วงเวลานี้ว่าโอ้พี่จะได้เงินปันผลนั่นนี่นู่นเยอะแยะมากมายไม่ได้หรอกครับนะจะมาหลอกเราจะมาเอาเรามากกว่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าฟังช่องอาจารย์เกศเทวาก็รู้แล้วว่า13กุมภาถึง14มีนาเราจะรอดครับถ้าเรา ไม่ไปเผลอใจอ่อนอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าถามว่าจะได้เงินจากอะไรล่ะอยู่ในเรือนมรณะก็ยังได้นะครับเพราะผมก็มีเคยประสบการณ์ตรงที่ดูดวงว่าดาวการเงินเป็นมรณะก็ยังหาเงินหาทองได้ก็คือแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์ ช่วงนี้ก็ไปหากินไกลๆหน่อยถึงจะดีนะครับหรือมือสองตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate recycle reuse อะไรแบบเนี้ย ก็จะทำให้เรามีเงินมีทองร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องบอกเราต้องหนักต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันต้องทำเยอะเห็นไหมก็คือช่วงนี้นะเพราะนั้นรู้ไว้เลยช่วงนี้ต้องระมัดระวังต้อง save เงินต้องประหยัดนะต้องไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับ และหลังจากนี้ดีเลยครับ14มีนาคมถึง13เมษายนครับปี67ครับดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพสุภะครับการเงินเข้าภพสุภะแปลว่าสำเร็จไงมีเป้าหมายเป้าหมายมีไว้พุ่งชนตั้งเป้าเลยอยากได้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านกี่ร้อยล้านทำเลยได้แน่นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ส่งเสริมเห็นไหมก็เข้าหาผู้ใหญ่ซะทำตามนี้ก็จะได้งานได้เงินดาวอาทิตย์อยู่บ้านดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรกันเนี่ยปัญญาองค์ความรู้ที่เรามีใส่ปล่อยของไปเยอะๆปัญญาพารวยก็ได้และดาวอาทิตย์จังหวะเนี้ยอยู่ร่วมกับดาวราหูที่จรมาพอดีก็ต่างประเทศออนไลน์ลุย ไม่มีอะไรต้องช้าแล้วช้า อด ลุยได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มาถึงจังหวะที่เรียกว่าดีที่สุดรวยที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะครับคือ13เมษายนคือวันสงกรานต์ไปแล้วนั่นเองถึง14เดือนพฤษภาคมปี2567ครับก็เรียกว่า สงกรานต์ไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับเอาเวลากลับมาทำมาหากินเลยเพราะดาวอยู่แค่เดือนเดียว ได้จากการงานด้วยธุรกิจด้วยเพราะอยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าขยันตั้งใจสู้ลุยแข่งขันฝ่าฟันทรหดอดทนต้องเหนื่อยตามนี้นะเพราะอะไรเพราะอยู่ในบ้านดาวอังคารไงต้อง fighting กันนิดหน่อยหรือแก้ปัญหากันบ้างแต่ได้ตำแหน่งมหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่สูงส่งมากมาย very much เงิน money very much ก็แปลว่าเงินเยอะมากไงถึงได้บอกว่าได้เยอะสุดรวยสุดในปีนี้นะครับแต่ละคนก็จะได้ไม่เท่ากันนะขึ้นอยู่กับพื้นดวงถ้าพื้นดวงเดิมคุณดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ดีแบบนี้จรมาดีอีกคุณก็จะได้มากมายแต่ถ้าดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งอื่นก็ได้ลดหลั่นกันลงไปแต่เชื่อว่าได้อย่างแน่นอนมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงหรือขยันมากก็ลุยก็รวยมากครับเพราะนั้นย้ำอีกทีหนึ่ง13เมษายนถึงวันที่15เดือนพฤษภาคมปี67ครับจะรวยแบบสุดๆครับแหมยินดีด้วยเลยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันที่14เดือนพฤษภาคมถึงวันที่15เดือนมิถุนายนครับดาวอาทิตย์เข้าเรือนลาภะ โอ้โหเงินเป็นลาภอะเงินมาง่ายมาเรื่อยๆมาเยอะไม่ต้องเหน็ดไม่ต้องเหนื่อยหรือเสี่ยงโชคก็ถูกได้รางวัลมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตโชคลาภพุ่งชนเข้ารัวๆอะไรอย่างนี้เลยนะและดาวที่อยู่บ้านดาวศุกร์ก็แปลว่าอะไรแต่งตัวดีเจรจา entertain มีความสุข แล้วเงินก็จะมาให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีกนะโอ้โหหรือเสี่ยงโชคก็ได้เงินทองก็มานะหรือ โอ้โหเรียกว่า ทำอะไรในช่วงเวลากลางวันเยอะๆดิเพราะดาวอาทิตย์คือดาวภาคกลางวันเห็นไหมก็จะทำให้เรามีเงินมีทองมีโชคมีลาภครับเพราะนั้นเรียกว่าดีตั้งแต่สงกรานต์ไปเลยนะถึงวันที่15มิถุนายนครับเพราะหลังจากวันที่15มิถุนายนไปแล้วถึง16กรกฎาคมเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนวินาศครับวินาศก็แปลว่ารายจ่ายก็ได้ไงมีรายจ่ายเกิดขึ้นได้ง่ายแสดงว่าช่วงเวลานี้ก็ไม่ควรไปลงทุนอะไรแปลกๆไม่หวังรวยทางลัดไม่ไปทำอะไรที่มัน ไม่ตรงไปตรงมา เนี่ยก็จะไม่เสียเงินและจะรอดแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือใครมาชวนทำอะไรก็ไม่ต้องไปทำในช่วงเวลานี้อดทนไว้ก่อนเห็นไหมเราก็จะรอดครับ แต่ถ้าถามว่าได้เงินได้จากไหนแก้ปัญหาครับ ดาวพุธครับสื่อสารติดต่อเจรจาในโลกออนไลน์เยอะๆก็ทำได้เหมือนกัน และดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งด้วยนะครับราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหมก็เลยบอกว่ามีมาแบบฟุกๆได้เงินแบบลับๆได้เงินแบบไม่เปิดเผยก็ได้ นะถ้าจะได้อะเนาะหรือราชาโชคก็เสี่ยงโชคกับผู้ชายมีเกณฑ์จะให้โชคหรือคุยกับผู้ชายผู้ชายจะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับหรือจะมีจ่ายก็มีให้จ่ายหมดแล้วก็มาคือราชาโชคเนี่ยไม่หมดจริงนะพอจะหมดจะหมดเดี๋ยวก็ได้มาแล้วก็หมดแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้นะครับนะแต่หลังจากนี้ไปครับวันที่16กรกฎาคมไปแล้วถึง17สิงหาคมครับ ดาวอาทิตย์ทับตัวเราเรียกว่าเงินทับตัวครับ แต่ได้ตำแหน่งมหาจักรครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเฉง ช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศพื้นเพลงจึงมีให้ดีใจครับ เห็นไหมเพราะนั้นก็แปลว่าต้องฝ่าฟันโลดโผนโจรทะยานบู๊หน่อยลากเลือดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฝ่าฟันต้องเหนื่อยหน่อยแต่เงินทับตัวแปลว่าไม่หนีไปไหนวิ่งหาเราเลยได้แน่นอนได้เยอะด้วยเพราะเป็นฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ก็คือก้อนใหญ่นะครับตรงนี้ นะแล้ว2อยู่ในบ้านดาวจันทร์ต้องเน้น service บริการดูแลรับใช้เลยอ่ะยอมเลยช่วงนี้ไม่ไปเถียงไม่หือไม่อือรับรองหรืออ่อนน้อมถ่อมตนอีกนะโอ้โหได้อีกเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะเพราะนั้นเรียกว่า ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมไปแล้วกลางปีไปแล้วโดดเด่นมากนั่นเองแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันที่17สิงหาคมครับถึงที่17กันยายนครับดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองก็พาสดใสไงโอ้โหได้มากโดดเด่นดีสั้นๆเลยไม่ต้องอะไรมากคือไหลมาเทมาเงินทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเพราะอย่าลืมว่าช่วง ตั้งแต่พฤษภาคมไปแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเห็นไหม ดาวพฤหัสบดีครับอยู่ในเรือนลาภะด้วยดาวอาทิตย์ก็อยู่ในเรือนการเงินอีก17สิงหาโอ้โห ไหลมาเทมาได้มากอย่างแน่นอนแค่แต่งตัวให้ดูดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีออร่าทำอะไรชัดเจนถูกต้องตรงไปตรงมาไม่ไปคิดคดทรยศนะโอ้โหจังหวะนี้นะ ได้อีกเต็มคาราเบลแน่นอนนะครับตรงนี้นะก็ยินดีด้วยกับชาวกรกฎว่าช่วงเวลานี้ควรลงมือทำให้เยอะที่สุดอีกช่วงหนึ่งเลยลองลงมาจากช่วงสงกรานต์นะก็ช่วงสิงหานี่แหละครับนะ นี่คือพีคสุดแล้วนะเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ดาวอาทิตย์ครับวันที่17กันยาถึง17ตุลาคมเนี่ยอยู่ในเรือนสหัสชะเนี่ยก็ไม่ได้มีตำแหน่งเห็นไหมก็จะได้แบบปกติอ่ะไม่ได้พีคมากเหมือนกลางเดือนสิงหา กลางเดือนกันยาคือเดินทางเจรจาติดต่อออนไลน์สื่อสารพูดคุยพบปะ บาบราก็ทำไปนะแล้วแถมอาทิตย์ไปอยู่ไปเล็งกับราหูอีกโอ้ก็มีหนักมีเหนื่อยกันบ้างเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเริ่มเบาแล้วแปลว่าเข้าไตรมาสสุดท้ายเนี่ยการเงินจะไม่ได้โดดเด่นมาก นะเพราะฉะนั้นก็รีบทำรีบลุยตั้งแต่ต้นปีกลางปีได้เลยนะครับ เนี่ยมาดูต่อเลยนะครับ วันที่17ตุลาคมครับถึง16พฤศจิกายนครับ ดาว อาทิตย์การเงินเราได้ตำแหน่งเป็นนิดนิดก็แปลว่าน้อยแปลว่าเบาแปลว่าไม่มากแปลว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าจะอยากจะได้มากก็ต้องทำเป็น2เท่า3เท่าก็ต้องเหนื่อยเยอะอยู่ดีถึงจะได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโตเห็นไหมผมก็ให้ทางแก้ไว้เรียบร้อยแล้วว่าต้องทำเยอะมากกว่าเดิมต้องสู้มากกว่าเดิมสัมพันธ์กับบ้านรถที่ดินดิเพราะว่า ดาวการเงินเราไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินขายบ้านขายรถหรืออสังหาพวกอารมณ์อะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยได้หมดเลยหรือบางคนก็ได้จากการแก้ปัญหาทุกคนก็ช่วงนี้เรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างผมเคยเจอเคสแบบนี้เลยนะก็คือพื้นดวงเกิดเขาดาวการเงินเขาเป็นนิดมันตั้งแต่เกิดเนี่ย เขาไปเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างเขาได้เงินได้ทองเยอะมากรวยมากไม่ใช่ว่ารวยไม่ได้นะรวยได้แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องไปทำอะไรมันแปลกๆแตกต่างไม่เหมือนชาวบ้านหรือไปทำอะไรผ่านออนไลน์เห็นไหมก็จะช่วยได้เยอะนะครับตรงนี้ แล้วก็ต่อเนื่องกันครับวันที่16พฤศจิกายนถึง16ธันวาคมนะครับสิ้นปีแล้วครับ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยมันเป็น5แก่ลัคนาไง แล้ววิภูมะทั้งโสลาปัญจะแก่ลัคนาพุทธเก้าจันทร์กับชีวาไป8สู่7อาจารย์เจ้าว่ารอนนิรันดร์ก็ระวังหน่อย จะเสียเงินให้กับคนใกล้ชิดใกล้ตัวโดนหลอกโดนโกงอะไรแบบนี้นะครับด้วยอาทิตย์อยู่บ้านดาวอังคารอีกก็กู้ศัตรูกันดิเห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ระวังแล้วกันอย่าไปเสียรู้อะไรให้กับใครมากแต่ถ้าจะได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้เพราะภพปุตตะไงหรือลูกหรือบริวารอะไรอย่างเงี้ยถ้าบริหารคุยกันดีๆ ไม่ทะเลาะกันเนี่ยมีเกณฑ์ได้เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ เริ่มเห็นว่ายังพอมีมุมได้แต่เทียบกับ อะไรนะช่วงสงกรานต์เมษาหรือช่วงสิงหากรกฎาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะช่วงนั้นได้เยอะกว่า แล้วก็สุดท้ายครับ16 ธันวาคมถึง14 มกราคมปี2568เห็นไหมข้ามไปปีหน้าแล้ว เป็นอลิครับก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นได้ง่ายมาบ่อยๆแต่ได้เทวีโชคครับ ถึงมีจ่ายก็มีได้มาแต่ก็แน่นอนครับประหยัดหน่อยถ้าจะได้ก็แก้ปัญหาบุกเบิกออนไลน์มีผู้หญิงคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเห็นไหมหมดแล้วก็มาเนี่ยเหมือนราชาโชคในเรือนวินาศหมดแล้วก็มาอันนี้เทวีโชคอยู่ในเรือนอลิก็แปลว่าหมดแล้วก็มาได้เช่นเดียวกันก็หมุนเนี่ยเป็นช่วงหมุนเงินแค่นั้นเองแต่ถามว่าโดดเด่นไหมก็ไม่โดดเด่นผมก็เลยให้ เป็นตัวสีดำๆไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็มี8เดือนนะที่โดดเด่นมากก็หวังว่าชาวกรกฎจะได้วางแผนตามนี้และไปลงมือทำตามนี้จะได้เฮงๆรวยๆกันนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือฝากเลยนะครับกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะแชร์เนี่ยแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับและถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วท่านใดที่แชร์คลิปผม5คลิปขึ้นไปแล้วแคปหน้าจอส่งมาใน LINE @gettewa65 อาจารย์จะ ดู ให้ฟรี1คำถามเลยอยากรู้เรื่องอะไรนะก็จะตอบใน LINE ให้เลยนะครับนะขอ5แชร์นะครับตรงนี้นะ นะเพราะว่าข้อมูลเราดีอ่ะมีประโยชน์ในดาวการเงินทั้งปีใครได้รู้ไปก็แปลว่าได้ประโยชน์เนี่ยได้บุญเราก็ได้บุญด้วยนะอันนี้ฝากเลย5แชร์ได้ฟรี1คำถามนะครับตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมไปฟังราศีอื่นกันต่อด้วยนะครับ
และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ แอดไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกรทเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ
และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ
และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ @เกตเทวา65มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่าง